กำลังพูดถึงเรื่องประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
เนาะ
ประชาธิปไตยครับ
ครับผม
ซึ่งการที่สังคมหนึ่งจะเป็นประชาธิปไตยอ่ะทุกคนทวินหาอยากเป็นประชาธิปไตย
อ่า ครับ อืม
เรายิ่งจำเป็นต้องมีความสามัคคีถูกไหม
อืม
ใช่
พร้อมเพรียงกันทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ
อืม
อืม
เราลองเอากระจกมาส่องตัวเราเองนิดนึงไหม
ครับ
ครับ
ทุกวันนี้เราทำอะไรเพื่อประเทศชาติไหม
<laughs>
นิดนึงก่อนนะ
ครับ
อ่า
หรือเราทำเพื่อตัวเราเอง
อืม
ไม่ได้ฉันไม่ได้ ทำไมฉันไม่ได้ทำไมไม่ได้รับความช่วยเหลือทำไม
คิดถึงตัวเองก่อน
ใช่
เป็น
อืม
แล้วก็โทษคนอื่นโทษนู่นโทษนี่หรือเปล่า
ปกติ อืม
ประชาธิปไตยจริงๆอ่ะมันมีทั้งรูปแบบของประชาธิปไตยเนาะ
ครับ
ครับ
รูปแบบการให้ข้อมูลข่าวสารซึ่งแม่งกูก็ไม่เคยได้ข้อมูลข่าวสารครบเหมือนที่มันควรจะเป็นอ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อันนี้พูดในความเป็นจริงเพราะว่าสมมุติเราบอกว่าอยู่ในข้อมูลข่าวสารเรามีเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นแต่
ใช่
อืม
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนนี่หว่า
คนไม่ได้เข้าถึงที่ข้อมูลข่าวสารได้เท่าเทียมกัน
ใช่
ถูกไหม
อืม
นอกจากรูปแบบที่เป็นประชาธิปไตยที่รูปแบบที่จะพูดกันแต่ว่าประชาธิปไตยต้องไปเลือกตั้งอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ใช่เว้ย
การเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่ามันคือประชาธิปไตยนะ
ไม่ได้เหวี่ยงอะไรนะ
เออ
<laughs> เลือกตั้งเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
<laughs> อ่า
เป็นหน้าที่
เป็นสับเซตของประชาธิปไตย
ถูกครับ
อืม
ประชาธิปไตยไม่ใช่การเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยอันนี้ใช่
อืมอ่า
แต่การเลือกตั้งที่ดีก็ต้องได้ข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วนบริบูรณ์
อ่า
และเป็นจริง
อันนี้
ครับ
อย่างนี้นะเป็นต้น
สำคัญ
อืม
อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่า
ในช่วงนี้กำลังหาเสียงอยู่ด้วย
ครับผม
ใช่แต่เขาจะอยากให้เข้าใจก่อนว่ารูปแบบหรือระเบียบของประชาธิปไตยคุณต้องทำอย่างนั้นคุณต้องออกไปเลือกตั้ง
อืม
มันเป็นแค่ติ่งเดียวของประชาธิปไตย
อืม อืม
อื
ถ้าประชาธิปไตยที่ไม่ดีบุคคลที่เข้าไปไม่ดีมันก็จะเข้าไปแล้วแย่งชิงกันแล้ว
ม
ครับ
ก็อ้างว่าฉันได้อำนาจมา
จากประชาธิปไตย
จากประชาธิปไตย
อืม
ฉันได้รับการคัดเลือกมาเขาเลือกอ่ะก็เขาเลือกอ่ะเพราะนั้น
อย่างถูกต้องนี่ก็เลือกกันมานี่อ่า
แล้วเราก็
มีสิทธิ์
เราจะทำอะไรก็ได้
นั่นไงเพราะนั้นก็สามารถทำอะไรก็ได้ด้วยมันถูก
อืม
ชอบอ่ะตามกฎหมายเงี้ยเพราะเขาเลือกฉันมา
อืม
ครับ
ฉันทำเว้ยก็อ้างอย่างเงี้ย
ทำตามอำนาจที่ตัวเองมี
นั่นแหละเพราะนั้นมันจะ
อืม
อืม
เกิดประชาธิปไตยก็จะเป็นการแย่งชิงกัน
อืม
ใช่ไหมอย่างท่านพุทธทาสบอกว่าอะไรนะถ้าประชาธิปไตย อะไรนะลืมคำที่มาโปรโมทบ่อยๆเพราะถ้ามันเป็นประชาธิปไตยที่แบบคนไม่ดีอ่ะ
ครับ
มันก็พังกันหมดใช่ไหม
อืม
มันต้องเริ่มจากคนที่ดีก่อนไม่งั้นมันจะเป็นประชาธิปไตยที่มันบ้าบอมันจะแข่งแย่งชิงดีกันเละเทะไปหมด
อืม อืม
คราวนี้การถามว่าประชาธิปไตยมันสามารถใช้กับทุกสังคมได้เนาะทั้งเล็กๆเพื่อนฝูง ครอบครัวสังคมเนี่ยจนไปถึงประเทศชาติใช่ไหมเราจะมีหลักอะไรบ้างหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะเราจะกระทำหรือว่าจิตใจเราจะเป็นยังไงให้มันอยู่ถูกต้องทำนองคองธรรมของประชาธิปไตย
อืม ครับ
อืม
อันนี้เรามาเช็คดูนะว่า พรรคที่คุณกำลังจะไปเลือกอยู่เนี่ย
อ่า
เขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เฮ้ยเรามี checklist แล้ว <laughs> เรามี
เออ
checklist แล้ว
คือ
นี่คือประชาธิปไตยในอุดมคติเลย
อ่า
ใช่เราไม่ได้ไปเช็คแค่รูปแบบหรือระเบียบของเขาสิ่งที่เขาหาเสียงว่าได้เท่านั้นภาษีเท่านี้
นะ ครับ อ่
ครับผม
อันนี้ใครมันก็พูดได้ถึงเวลาเข้าไปมันถามหน่อยไม่รู้เลย
า ครับ อ่าพูดได้ทำได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม
ไม่รู้แต่คราวนี้เราไปดูว่าพรรคการเมืองหรือคนคนนั้นที่เราจะเลือกอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่เลือกด้วยความสะใจนะ
ครับ
อืม
ต้องถามว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่าสารณียธรรมหรือเปล่า
อ่าสารณียธรรม
สารณียธรรม
มีกี่ข้อพี่บี
อืม
มี6ข้อ
มีหกข้อ
เช็คนะ1เขาเรียกว่าเมตตากายกรรม
เมตตากายกรรม
เช็คดูนะว่าพรรคการเมืองนั้นน่ะมันไปเคี่ยดแขนใครเปล่า
อืม อ
อืม
ทำเพราะไปโกรธเกลียดเครียดแค้นใคร
ืม เช่นออกนโยบายมาเพื่อโจมตีฝั่งตรงข้าม
อืม
ใช่
หรืออะไรแบบนั้น
หรือใช้การหาเสียงในการโจมตีฝั่งตรงข้าม
อ่า
ใช่ถ้ามันเกิดจากการโกรธเกลียดเครียดแค้นกันแสดงว่าไม่มีเมตตากายกรรม
อืม ครับ
ตัดพรรคนั้นทิ้ง
ไม่ผ่านละ
อ่า
อืม
ครับผม
เยอะ
สอง
อ่ะมาข้อสองอ่ะ
ข้อสองเรียกว่าเมตตาวจีกรรม
ครับ
อ่
อืม
คำพูดอะ
าคำพูด
แปลว่าดูที่ว่าพรรคไหนที่เขาไม่แกล้งคนอื่นน่ะไม่ไปกลั่นแกล้งคนอื่นด้วยทั้งวาจานู่นนี่ก็ดีไปพูดจาเหน็บแนมไปแกล้งเขาไปด่าเขาไป
อื ม
อืม
เหน็บเขาไปแซะเขาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเยอะเลยนะ <laughs> อ่ะโอเค
บูลลี่อ่ะไปบูลลี่พรรคเขา
เออ
เฮ้ยมันเหลือมั้งดีมันก็คงเหลือแหละ
อะไรเงี้ยเออ
อันนี้ก็คือแบบใช้คำพูดอันแรกคือใช้การกระทำเนาะ
ใช่
เมตตาโดยการกระทำอันที่สองเมตตาโดยคำพูดอ่า
ใช่ อันที่สาม
แค่ ครับผม
คือมันต้องมีประกอบกันทั้งหมดนะอย่างที่บอกข้อทำไม่ใช่ข้อแต่ข้อหนึ่งนะต้องมีครบหมด
ครับ
อืม
อืม
ข้อสามบอกว่าเมตตามโนกรรม
ความคิดละ
อืม
ใจที่ไม่คิดไปข่มขี่ข่มเหงคนอื่น
เว้ยนี้ดูยากนะเพราะ
อ่ะนี่จะ
เออ
มันอยู่ข้างใน
ยากนิดนึง เราก็ดูอย่างนี้สิว่าถ้าเขาคิดว่าเขาขึ้นมาใครมันจะชิบหาย
ครับ อืม
อ๋
เขาจะ
อืม
อ
ไปข่มใครอ่ะ พวกรอยยิ้มที่มันแบบ
อืม
อืมอืม
จิตดูแบบดูเป็นคนแบบโอ้เมตตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้างในเชือด
ครับ
อ่า
เฉือนแบบตายอย่างเงี้ย
อืม
พวกชอบข่มขี่เขาอะไรเงี้ยก็มี
ครับผม
อืม
อ่ะเขาบอกว่า1 2 3มันดูยากว่ะ
เออ
นี่แค่ครึ่งเดียวนะเนี่ย
มันดูแบบยากว่ะ
ครับผม
อ่ะมีดูง่ายๆข้อสี่คืออะไรครับ
ข้อ4 จะเห็นง่ายขึ้นเขาเรียกว่าแบ่งปันลาภ
แบ่งปันลาภ
ประโยชน์ที่ได้มา แบบเป็นธรรม
อ๋อ
แบบเป็นธรรม
โอ้ยแบ่งกันแบ่งกันเยอะเลย
ใช่ ก็แบ่งกันเอง
แบ่งกันให้กับแบบพรรคพวกอะไรอย่างงี้
อะไร
อืม
เหมือนหมู่พระสงฆ์
ครับ
พระสงฆ์นี่เรื่องใหญ่นะตอนนี้ก็มีข่าวไม่เว้นแต่ละวันใช่ป่ะ
อืม
พระสงฆ์เนี่ย
นี่ไปทุก
ใช่
วงการเลย
คือต้องบอกว่าพระสงฆ์เนี่ย
ครับ
เออ
มันก็มีทั้งวัดที่ได้ลาภเยอะได้
ผม
อ่า
ลาภน้อย
ครับ
แล้วพระก็มีแบ่งเป็นหมวดอีกนะในวัดอ่ะจะมีพระที่แบบปฏิบัติอย่างเดียวสอนอย่างเดียวมีพระที่ออกไปรับกิจข้างนอก
อืม
อ๋อ
อืม
รับนิมนต์ไปทำบุญบ้านนู่นนี่นั่นพระ
ครับ
ได้ไม่เท่ากันอีก
เหล่านี้จะได้ซอง
อืม
ถูกไหม
ครับ
อืม
ได้มาแล้วยังไงเก็บเป็นของฉัน
อืม
หรือเปล่า
ครับ
หรือบอกว่ามาแบ่ง ทุกคนต้องเป็นผลประโยชน์ร่วม
อืม
เป็นกองกลางของวัด
กัน ใช่
อ่า
แล้วกองกลางแล้วยังไงต่อด้วยนะว่าใครสามารถใช้กองกลางนี้แล้วเอาไปไหนต่อด้วยไม่ใช่จะ
อืม อ่
อืม
ว่าใช้ได้คนเดียว
า โอเคครับ
นึกออกป่ะก็ไม่เหมือนกัน
อุ๊ยแต่ยังเห็นได้ง่ายเลยนะอย่างบ้านลานเสียงธรรมอ่ะที่เวลาไปทำกับหลวงพ่อเยือนอย่างเงี้ยท่านก็แบ่งตามวัดสาขาของ
อืม อืม ครับ
อย่างเงี้ย
ท่านนะ
อ่า
นี่ก็คือแบ่งลาภตาม
ชัดเจนเลยอันนั้นคือชัดเจนเลย
หา
เขาเรียกว่าสาธารณโภคี
อืม
อืม
เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของคนที่เป็นโสดาบัน
อืม
อืม
คือมาได้ลาภมาแล้วไม่เก็บไว้กับตัวเองคือเก็บได้แต่ว่าต้องแบ่ง ให้เท่าเทียมกันมีประโยชน์ร่วมกัน
เรียกว่า
มีสุขร่วมเสพ
เก็บอย่างพองาม
มีทุกข์ตัวใครตัวมัน
เก็บอย่างพองามนะครับ
<laughs> ไม่ได้
ครับ
มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ซึ่งเรื่องนี้วัดแตกกันมันเท่าไหร่ละ
อ่า
อืม
นั่นแหละปัญหาคือแค่นี้แหละทำยังไงอะให้มัน
ใช่
เกื้อกูลกันเกื้อหนุนกันให้มันพอดีพองาม ดูแลเจ้าว่าดูแลได้ไม่เป็นไรแต่ดูแลให้มัน
ครับ
งดงาม
ทีนี้อาจจะอยากถามพี่บีนะผลประโยชน์ที่เข้ามาครับผลประโยชน์ที่เข้ามาเป็นส่วนตัวกับผลประโยชน์ที่เข้ามาเป็นส่วนรวม
นั่นแหละ
จำเป็นต้องแบ่งแยกเหมือนกันไหม
คือจริงๆถามว่าตามกฎก่อน
อืม
ครับ
ตามกฎเนี่ยพระจะมีแบบเขาเรียกว่าให้ส่วนตัว
ครับ
อืม
ซึ่งพระเก็บไว้เป็นส่วนตัวไม่ผิดนะ
อืม
ไม่ผิดพระวินัย
อ๋อตามประสงค์
ครับ
ไม่ผิดจริงๆนะแล้วก็มีที่ให้เป็นส่วนรวมก็อันนี้ตามกฎก็ไม่ผิด
อืม อืม
แต่ความหมายคือมันไม่ได้สำคัญที่มันอยู่ตรงไหนล่ะมันเอาไปทำอะไร
จุดประสงค์
อืม
ใช่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นส่วนรวมหรือส่วนตัวก็ตามเอาไปเพื่อเสพสุขให้กับตัวเอง
ครับ อ่า
ไปเที่ยวบึ้นๆอะไรเงี้ยก็อันนั้นก็ไม่ถูก
<laughs> อ่า
ก็คือว่าอย่างถ้าสมมติถ้าท่านได้ส่วนตัวมาท่านก็พิจารณาใช้แค่พอที่ใช้แล้วก็แบ่ง
ที่เหลือก็แบ่ง
อยู่ดี
มันก็เอาไปช่วยเหลือตรงนู้นตรงนี้เอา
อืม
อ่า
ญาติโยมเดือดร้อนเอาลูกวัดมาเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปก็ใช้ได้
อืมอืม
อืม
ประมาณนี้เนาะมันทำได้หมดแหละเพราะนั้นมันไม่ได้สำคัญที่มันอยู่ตรงไหนแต่มันสำคัญที่เอาไปให้มันเกิดประโยชน์หรือเปล่า
ครับ อ
ถ้าอืย่างนี้ถ้าเรื่องถ้าเป็นลาภเนี่ยเรานับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นอำนาจได้ไหมทางการเมืองอะไรเงี้ย
ม
ใช่ก็เนี่ยถ้าการเมืองก็ดูดิพรรคการเมืองไหนที่เอามาปุ๊บแล้วมันก็รวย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 อย่างเดียวแล้วมันก็เนี่ยแค่นี้มันไม่แบ่งมันอยู่แก่พวกพ้องอ่ะ
อ๋อไม่ได้แบ่งอำนาจโดยชอบธรรม
ตามจริงก็คือ
พวกพ้องก็ดี
สิ่งที่ถูกต้องก็คือควรจะกระจายอำนาจ
ถูกไหม
ให้มัน
แล้วพรรคการเมืองมันคือการ
ครอบคลุมกันหมด
อืม
กระจายผลประโยชน์คืนให้ประชาชนใช่ไหม
อ่า
อื ม
ประชาชนต้องได้
ครับ
ไม่ใช่ <laughs>
ไม่ใช่ผลประโยชน์เข้าตัว
สี่ข้อนี้คงยังเหลืออยู่แหละ
อันนี้ยังไม่พูดถึงใครนะครับพูดถึงตามธรรมเฉยๆ
เดินตามธรรมนะ
อ่า
ตามธรรม
หลัก
อ่าอ่า
นะครับ
สารณีนะ
นี่คือพรรคในอุดมคติเลย
ใช่ข้อที่4การที่อยู่ร่วมกันพรรคการเมืองก็ตามอะไรก็ตามต้องมีศีล
ครับ
มีวินัยมีกฎเกณฑ์เสมอเหมือนกัน
ศีล อืม
อืม
มันชั่วมันก็อยู่ด้วยกันแหละ
ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยกลุ่ม
ศีลเสมอกัน
มันก็คงแบบที่ผมเคยเห็นก็คือแบบเอ้ยกลุ่มเราต้องมีอภิสิทธิ์เหนือกว่ากลุ่มอื่น
อะไรอย่างงี้
อะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม
พรรคการเมืองก็เหมือนกันก็เพราะฉะนั้นคนประเภทเดียวกันมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละเขาตกลงผลประโยชน์กันลงตัวว่ามันประมาณนี้มันอยู่ด้วยกันถูกไหม
ครับ
อืม
ถ้ามันศีลมันไม่ตรงกันละมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ผลประโยชน์มันตกลงกันไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็อันนี้อาจจะบอกว่าดูยากจริงๆดูไม่ยากหรอกเราดูว่าจริงๆแล้วมีศีลมีวินัยมีกฎเกณฑ์
อืม อืม
มีวินัยที่ต้องพูดถึงวินัยใช่ไหม
อืมอืม
ครับ
เรื่องกฎเกณฑ์เนี่ยเขาเคร่งครัดในกฎเกณฑ์ขนาดไหน
อ
หรือปล่อยปละละเลยช่างมันไม่เป็นไรอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเดี๋ยวเวลามีอำนาจอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่
ืม
อืม
แคร์
ก็เขียนใหม่
ทำไงก็ได้ก็มีอำนาจแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ก็เขียนใหม่
ไม่ได้ถ้าเกิดว่าวินัยกฎเกณฑ์มันชัดเจนคือไม่ได้คือไม่ได้
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วทุกคนปฏิบัติตาม
อันเนี้ยน่าสนใจ มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ร่วมกันใช่ไหม
อืม
ข้อสุดท้ายคือทิฏฐิสามัญญตา
อืม
ถ้ามันตรงไปมุ่งหมายในเรื่องเดียวกัน กรอบความที่แบบสนใจอย่างเช่นพระ พระเนี่ยไม่ต้องไปแยกอะไรมันจะแยกจะบ้าบอแค่ไหนก็ตามพระเนี่ยก็คือมุ่งตรงสู่พระนิพพานใช่ไหม
อ่ะไปทางเดียวกัน
อ่าเป้าหมายสูงสุด
ถูกไหม พระนี่เขาบวชเขาเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าอ่ะ
ครับ
เป้าหมายเขาต้องพระนิพพานไม่ใช่
อืม
อืม
บอกว่าบวชขำๆบ
<laughs>
วชหนีหนี้อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งแต่ท่องตอนแรกแล้ว
มันก็
บางคนก็บวชหาเงินก็มีนะ
หนีนี่ไม่ได้นะ
ใช่
เออ
ก็นั่นแหละมันก็ไม่ถูกถูกไหมงั้นในการเมืองก็เหมือนกันในการเมืองถ้าบอกว่าเฮ้ยเราเล่นการเมือง
ครับ
ครับ
เพื่อประชาธิปไตย
อืม
ตรงกันทิฏฐิสามัญญตากัน
อืม
โอเค เล่นการเมืองเพื่ออะไรล่ะ
อืม
ใช่ไหมจริงๆจะบอกว่าเรื่องทิฏฐิเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะ
เพื่อ อืม
อืม
ถ้าทิฏฐิมันไม่ตรงกัน คนอยู่ในกลุ่มเนี้ยทิฏฐิไม่ตรงกันเป้าหมายไม่เหมือนกัน
ใช่จุดประสงค์ไม่เหมือนกันละ
เช่น มานาถะเพื่ออะไรสมมตินะ
อ่า
มาเพื่อผลประโยชน์
อืม
มาเพื่อหาผู้หญิง
อืม
มี connection หาสาวๆมาเยอะ
มา
อืม
หรือบางคนมาเพื่อทำบุญอย่างเดียว
ๆมาทำบุญอย่างเดียว
มาทำบุญ
เออมาเจอหลวงพ่ออะไรเงี้ย
มาหาครูบาอาจารย์
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ยึดติดตัวบุคคลด้วย
อ่า อืม
อย่างเงี้ยมันก็ทิฏฐิมันไม่สามัญญตากันแล้วพอทิฏฐิเนี่ยคือทฤษฎีมันฝังรากลงลึกแล้วว่าเราเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วมันไม่ตรงกันอ่ะมันจะเกิดความร้าวฉานที่มันรุนแรงมากแล้วมันยาวนานมากเพราะมันขาดจุดมุ่งหมายที่มันร่วมกัน
อ่า อ๋อ
หาจุดจบไม่เจอเลย
เราไม่ได้มุ่งไปทางเดียวกันอย่างเงี้ย
อืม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 เป้าประสงค์ไม่เหมือนกันละ
เป้าไม่เหมือนกันมาเพื่อแสวงหากำไร มาเพราะหาผู้หญิง
อืม
อะไรเงี้ยอีกคนนึงมาเพราะหานิพพาน
อ่า
มันไปด้วยกันยังไงวะ
ไปคนละทางนะครับ
เออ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 
ทิฏฐิไม่สามัญญาตา
ใช่นะเราก็ดูว่าเนี่ยแหละถ้าคิดว่าประชาธิปไตยที่ถูกลองเอาสาราณียธรรม6เนี่ยลองไปจัดดู มันคงเหลือบ้างแล้ววะ
ถ้าไม่เหลือเลยก็งดออกเสียงไป
อ่ะลองเอาไป checklist กันดูนะครับผม
ครับ
ค่อยๆใช้โยนิโสอย่างหนักเลยนะครับในการพิจารณากันนะครับผม
ไม่รู้แหละ นะประมาณนี้
เออ
ครับ